สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกรรณิกาฐานันดรนะคะวันนี้คุณครูจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หลายคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าชื่อทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาจากอะไรนะพีทาโกรัสก็คือชื่อของบุคคลนะคะเรามาดูประวัติบุคคลสำคัญนะคะบุคคลนี้ชื่อว่าพีทาโกรัสนะคะพีทาโกรัสนะคะเป็นชาวกรีกโบราณเกิดเมื่อราว 750 ปีก่อนศักราชที่เกาะซาโมสนะคะพีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์และนักปราชญ์โบราณผู้ที่ได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งตัวเลขนะคะเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีทางคณิตศาสตร์มากมาย ผลงานที่สำคัญของพีทาโกรัสนะคะยกตัวอย่างเช่นการสร้างสูตรคูณตารางพีทาโกเรีย สมบัติของแสงและการมองเห็นนะคะสมบัติของเสียงนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พีทาโกรัสนะคะเป็นผู้ค้นพบนะคะ นอกจากนี้นะคะพีทาโกรัสยังได้เปิดโรงเรียนนะคะ มีผู้ที่สนใจนะคะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจำนวนมากมายทั้งพระมหากษัตริย์ขุนนางนะคะและทฤษฎีที่สำคัญของพีทาโกรัสก็คือทฤษฎีบทเลขาคณิตที่ว่าในสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก เรามาทำความรู้จักกับสามเหลี่ยมมุมฉากกันนะคะสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะคุณครูมีรูปให้พวกเราดูอยู่3รูปนะคะรูปที่1รูปที่2นะคะอันนี้คือไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะส่วนรูปที่3นะคะคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันนะคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมมุมหนึ่งมีขนาด90องศานะคะ มีขนาดเท่ากับ90องศาจะมีด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากนะคะเราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือในตอนนี้ก็คือด้าน C นะคะและมีด้าน2ด้านที่อยู่ด้านข้างของมุมฉากเราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน A กับด้าน B นะคะ นอกจากนี้นะคะพีทาโกรัสนะคะก็ยังได้แสดงถึงความสัมพันธ์ของด้านทั้ง3ด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะดังรูปนะคะ A มีค่าเท่ากับ3หน่วยนะคะยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ9เมื่อไปรวมกับ B ที่มีความยาวด้านเท่ากับ4ยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ16 2ด้านนี้เอามารวมกันนะคะจะมีค่าเท่ากับด้าน C ซึ่งมีความยาวเท่ากับ5หน่วยยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ25นะคะเป็นความสัมพันธ์ของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะคือความสัมพันธ์ของความยาวของด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีความสัมพันธ์กันดังนี้กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก เราจะเรียกว่าทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ เราลองมาพิจารณาสามเหลี่ยมกันนะคะ ว่าสามเหลี่ยมรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่ครูกำหนดมาให้นะคะ มีความยาวด้านก็คือ8 15 17นะคะ เมื่อเราไปแทนค่าในสูตรแล้วนะคะ ของพีทาโกรัสจะพบว่า สามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ พิจารณาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะคะ ความยาวด้านก็คือ 13 15 แล้วก็ 20 เมื่อแทนค่าในสูตรของพีทาโกรัสปรากฏว่าค่าทั้งสองข้างจะไม่เท่ากัน เราจะสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากนี้เรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าการหาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้น เราจะมีวิธีการหาอย่างไร โดยใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่า a ของเราจะมีค่าเท่ากับ 9 ค่า b ของเราจะมีค่าเท่ากับ 16 นำทั้งสองค่านี้มารวมกันจะมีค่าเท่ากับ 25 ซึ่งคือค่า c กำลังสองแต่เราต้องการคือค่า c ใช่ไหมคะ ดังนั้น c ของเราเมื่อถอดรากให้กับ 25 จะมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ จงหาความยาวของด้านที่เหลือเหมือนกันนะคะ ก็คือด้าน c นะคะกำหนดนะคะ a ของเรามีค่าเท่ากับ 5 b ของเรามีค่าเท่ากับ 12 เราแทนค่าในสูตรของพีทาโกรัสเหมือนเดิมนะคะ จะได้ค่า a ออกมาก็คือ 5 กำลัง2จะมีค่าเท่ากับ 25 b ก็คือ 12 กำลัง2จะมีค่าเท่ากับ 144 เอาทั้งสองค่านี้มารวมกันได้ 169 นะคะ คือค่า c กำลังสองส่วนค่า c ของเรานะคะ ก็คือถอดรากให้กับ 169 จะมีค่าเท่ากับ 13 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของพีทาโกรัสไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน